คิดดี ทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ก็สั่งส่งให้ธุรกิจของผม ครอบครัวของผมก็เจริญรุ่งเรือง ธุรกิจหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรือง คนก็รักติดตามชื่นชมมากมากมายเพิ่มขึ้น เมื่อสมัย 9 ปีที่แล้วโด่งดังผู้ติดตามในเพจก็มีแค่ 20,000 30,000 นะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะ 4 ล้านคนนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่ามีพี่น้องที่รักและติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับ พี่ๆน้องๆในกลุ่มก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนวันนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องรอท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร และตัวแทนจากโรงพยาบาลโขงเจียมโรงพยาบาลสิรินธรมารับมอบนะครับ พี่น้องครับก็นี่แหละครับอีกหนึ่งสิ่งดีๆที่ผมและกับพี่น้องผมร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับถึงแม้อาจจะบ่เป็นจำนวนเงินมากมายถึงแม้อาจจะบ่ยิ่งใหญ่แต่มันก็เป็นสิ่งเล็กๆที่ เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ต่อกันนะครับ มื้อนี้ก็